ครับยินดีต้อนรับมุกตาพาเพลินนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ น้องมุกตาจะพาดีๆไปไหนนะครับ ไปไหนลูก
แล้วก็ใส่
ไปไหนไปได้มะ
ไม่ได้
หนูไปได้เปล่า
ลงได้
ได้ไหม
ไป
ลงได้ไหมครับ
ลงได้ ลงได้ ลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมา อุ้ย
ระวังตกนะลูกไปเดินเดิน
ลง ตาตาตา เหนื่อย
เหนื่อย ไปเดินไปข้ามไป
บอม หาย รถแล้ว
ถึงแล้ว
อ่ะ หยุด
มาพาชมทุ่งเร็วแล้ว ชมทุ่งดีกว่า ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเนาะ
นู่นมากเลย
นะครับโอ้สวยมากเลยสวยไหมลูก
แหลกแหลก
แดดแดด สวยมากไหม
สวย
สวย นะครับตอนนี้มุกตาพาเพลินก็พาชมทุ่งนะครับผม FC ครับ
เฮ้ย
หลังจาก ที่ทำงานเนาะนะครับผมตอนนี้ก็รีแลกซ์นะครับ
สวยมากเลย
ไหนสวยมากเลย
นี่ดูฟ้า
ไหนชี้ชี้ชี้
ฟ้าตันด้วย
ครับ
ลกต้นไหนเนี่ย
หนูจะพา FC ไปตรงไหนลูก
โอ้ยนู่นนู่นนู่น ไป ไป จับไปแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวมันบาดมือลูกไม่เอาไม่เล่น
จ่อ เหมือนมาก
มุกตาดูอัมโบเร็ว
ไหน
นู่นไงเต็มเลย
โอ้ ได้มองอยากได้
ไปดูอัมโบปะ ไป FC ไปดูอัมโบปะ
ระวัง
ครับ
เสียงอะไรเนี่ย
เสียงนก
นกอ่ะ
ครับ
ไหนไหนไหนเจ้าไหน
ไปดูอัมโบเลย
ไม่ได้ เราให้เดินน้ำ น้ำขึ้นน้ำสูง
ไหน ไหนลูก ต้องฉีดด้วยเหรอต้องเงียบๆใช่ไหม
เนี่ย
เงียบเงียบใช่ไหมครับเดี๋ยวอัมโบตกใจใช่ไหมครับ
จะจบจะใจ
ครับ
ไม่ตายเลย ตายเลย
มาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ฮะ
เนี่ยทางนี้ครับ
โอ้ตายเลย ครับ
ยืนอยู่ตรงนี้นะลูกยืนดูตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปไกลอัมโบนะครับ นะอัมโบมาแล้วอัมโบมาแล้วยืนดูตรงนี้ก็ได้ลูก ครับไม่ต้องไปไกลอัมโบนะ มุกตาไม่ต้องไปใกล้อัมโบนะครับ
แม่อยากเลี้ยงหมา ถึงขึ้นละ
อัมโบไปนู่นแล้ว
ขึ้นไง ว่าจะขึ้นไร นี่ ทำนี่รถท่า นะ แม่จะชื่อได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูก หนามนะนะหนามหนาม
แม่ ออกแล้วนี่ กูไปแล้ว
อัมโบไปแล้วครับ
จะกินได้ด้วย
อัมโบกินหญ้าด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ใกล้เลยใกล้เลย
ครับ
จ้า นี่ ให้แม่
หนูชอบอัมโบไหมครับ
ชอบ
ชอบ
นี่นะคะทางนี้ ต้นไม้
ครับต้นไม้
น้ำ น้ำ
น้ำ
น้ำโดด
เอาโยมโยมเร็ว
เฮ้ย ตัวอี
เอาโยมโยมให้ FC ดูหน่อยเร็ว เร็วเร็ว โยมโยมโยมหน่อยลูก โยมโยมทำไง
น้
น้ำ
น้ำโดด
โยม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 
เฮ้ย น้ำตกน้ำตก
โอ้หนามนะลูกหนาม
น้ำ น้ำตก น้ำของเนี่ย น้ำ ได้อย่าเล่น หนึ่งสอง
เอา
เลือดท่าด้วย
ครับ
ท่า
ครับ เอา เอ้า สไปเดอร์แมนทำยังไง สไปเดอร์แมนทำไงลูก โอ้ สไปเดอร์แมนทำแบบนั้นเหรอ โอ้ กัปตันอเมริกาทำไง
ไหน เร็วมาเร็วนี่ลง นี่ลงนี่มา
ครับ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
แม่นเหรอ
ครับ อุลตร้าแมนทำไง อุลตร้าแมนทำแบบนั้น อุลตร้าแมนทำแบบนั้นใช่ไหม กัปตันอเมริกา โอ้
แล้วไอรอนแมนนะ
อ๋อ ไอรอนแมนทำแบบนี้
ได้
อ๋อ เดอะฮัลค์ ตัวเขียวทำไงลูก ตัวเขียว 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 ตัวเขียวทำไง เอ้า เอ้า นะครับผมก็พา FC นะครับ ชมทุ่งยามแลงนะครับผมที่กกอกเนาะนะครับผม นะครับผม ด้านหลังนะครับผม ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับผม องค์พ่อปู่ปาริจิตเนาะ ครับ อุ้ย หนาม หนามลูก หนาม ครับ เจ็บไหม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกๆ ท่านนะครับ ที่ชมคลิปให้น้องมุกตานะครับ มุกตาพาเพลินเนาะ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ชมโฆษณาด้วยนะครับ สวัสดีครับ